สีก็เป็นสีไม้สักนะครับผม สีไม้สักเคลือบเงานะครับผม บริเวณด้านในก็จะถูกติดกรไว้ให้นะครับผมเพื่อ ป้องกันนะครับหรือ กุญแจ เลื่อนตัวนี้อาจจะชำรุดในอนาคตนะครับเราก็ยังมีกรเพื่อ support เอาไว้อีกทีหนึ่งครับ ติดตามผลงานนะครับพิมพ์ทองค้าไม้ยินดีให้บริการครับ